สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Baitong Little Duck จะมารีวิวการเดินทางด้วยสายการบิน Xiamen และสายการบิน China Eastern ค่ะ ซึ่งในครั้งนี้เราซื้อตั๋วผ่านทาง trip.com เพื่อเดินทางไปยังเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ ขาไปเราบินกับ Xiamen นะคะ ที่นั่งก็จะเป็นแบบ 333 พื้นที่ระหว่างแถวกว้างอยู่นะคะ ขาไม่ติดค่ะ มีหน้าจอให้เลือกดูหนังได้ ซึ่งก็มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็มีอาหารและเครื่องดื่มเสิร์ฟบนเครื่องด้วยนะคะ นี่ ว้าว มียาคูลด้วย คล้ายๆยาคูล อันนี้คืออะไรแฮม คัพเค้ก ข้าวผัด ข้าวผัด ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองเชียเหมินแล้วนะคะ เพื่อที่จะต่อเครื่องไปโตเกียวในไฟล์พรุ่งนี้เช้า แต่ตอนนี้เราก็ต้องมารับกระเป๋าก่อนนะคะ เพราะว่าของเราต้องรอต่อเครื่องข้ามคืน แล้วพรุ่งนี้เช้าก็ค่อยเอากระเป๋าเดินทางมาโหลดใหม่ค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ใบตองมาถึงสนามบินเซียเหมินแล้วนะคะ เครื่องบินก็เครื่องบินเซียเหมินเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ใบตองจะไปโรงแรมเซียเหมินค่ะ ของสนามบินนะคะ ใช่ไหมอ่ะ จะมีรถบัสจากสนามบินไปที่โรงแรมฟรีนะคะ แต่ตอนเช้าจากโรงแรมกลับมาที่สนามบินอันนี้เราต้องเสียเงินค่ารถเองค่ะ ความดีงามของสายการบินนี้ก็คือกรณีที่เรามีต่อเครื่องข้ามคืน เขาก็จะมีโรงแรมให้เรานอนฟรีด้วยนะคะ ห้องใครเอ่ย ห้องใครเอ่ย ดูสิ ดูสิ เดี๋ยว ว้าว ห้องน้ำ เดี๋ยวตอนนี้ถอดรองเท้าก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นตารางเวลาที่รถบัสมารับที่โรงแรม ราคาคนละ 15 หยวนเท่านั้นเอง แต่ใบตองนั่งแท็กซี่ก็จะอยู่ที่ 38 หยวนค่ะ ที่โรงแรมมีมื้อเช้าให้ด้วยนะคะ แต่พอดีเราออกกันแต่เช้าเลยกินไม่ทัน ก็เลยไปกินมื้อเช้ากันที่สนามบินค่ะ แซ่บนิดหน่อย แล้วก็ได้เวลาออกเดินทางไปยังโตเกียวแล้วค่ะทุกคน ว้าว มีไข่แถมมาด้วยนะ ช้อน ว้าว แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล ยาคูฉบับเดิมฮะ ยาคูของจีนฮะ แล้วก็มีหลอด อันนี้เป็นขนม ไข่อร่อย ใบตองนั่งที่นั่งริมหน้าต่างฝั่งซ้ายนะคะ ขาไปเราจะได้เห็นวิวภูเขาฟูจิแบบนี้ค่ะ สำหรับขากลับก็จะเป็นสายการบิน China Eastern เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ที่ Terminal 2 แล้วก็สนามบินนาริตะนะคะ เราจะไปเช็คอินที่ สนามบิน B นะคะ <laughs> นั่นแหละเคาน์เตอร์ B เหมือนอะไรนะเคาน์เตอร์เบียร์ ห้องน้ำที่สนามบินนาริตะใหญ่มากดีมาก และห้องน้ำที่นี่เขาเป็นระบบอัตโนมัติหมดเลยนะคะ ข้างในสนามบินก็จะมีร้านจำหน่ายของฝากขนาดใหญ่ ใครที่อยากจะช้อปปิ้งเพิ่มก็มาละลายเงินได้ทางนี้เลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่บนสายการบิน China Eastern Airlines แล้วนะคะ นี่กว้างมาก ตอนนี้ใบตองนั่งข้างหน้าต่างด้วยนะ มีโต๊ะกินข้าว แล้วก็มีที่ใส่แก้วด้วยนะ ใส่แก้วได้ สายการบินนี้ไม่มีจอส่วนตัวนะคะ จะต้องดูจอรวมแบบนี้ค่ะ น่ากินมาก อันนี้คืออะไรไม่ดูกัน มีช้อนผลไม้
先生，您坐一条一下，后面旅客都在用餐。
ตอนนี้เรากำลังลงที่สนามบินนานจิง เพื่อที่จะรอต่อเครื่องกลับกรุงเทพนะคะ ระหว่างรอต่อเครื่องก็ทานอาหารให้อิ่มนะคะ เพราะ flight ไปกรุงเทพไม่มีเสิร์ฟอาหารนะคะ มีแค่เครื่องดื่มค่ะ
อร่อยอ่ะ แซ่บสุดๆ
ขอบคุณที่ติดตามดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Baitong Little Duck ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย